สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ กดติดตามให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้หวยเราหลุดเนาะ เอฟ ซี หวยเราหลุดนะคะ มาแค่ตัวเด่นไม่มีตัวเจาะเลยเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี คะ เนี่ย หกหกสาม เนี่ย มันออก เจ็ดเจ็ดสาม นะ เป้ไมเกรนขึ้นเลยอะ <laughs> ไมเกรนขึ้นเลยอะ ปวด ปวดหัวตุ๊บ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 เลยอะ อื้อหือ จะไปออกไกลๆเป้จะไม่ว่าเลยนะ นี่แบบ อื้อหือ อะไรอะ อะไร หกตัวเด่นของเราก็มา หกเจ็ดเจ็ดหก แต่ว่าไม่มีตัว ไม่มีตัวเจาะเนาะ แล้วก็หกบน หกบนหกล่างเนาะ หกบนหกล่าง แต่ว่ามาหลักร้อยด้วยเนาะ แล้วก็ให้ห้ารองก็มา ห้าก็มาหลักร้อยเนาะ วันนี้ก็เราแพ้เขาเนาะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้แพ้เขาหนึ่งวัน ก็มาเอาใหม่นะคะ แต่ว่าพูดถึง เอ่อ ไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ ไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ วันนี้เราแพ้เขาเนาะ เราแพ้เขาหนึ่งวันนะคะ เอฟ ซี เนาะ เราแพ้เขาหนึ่งวัน ชนะมาสิบสามวันและวันนี้แพ้หนึ่งวันนะ เอาใหม่นะคะ เอฟ ซี นะคะ มา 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 มาดู มาดูตัวเจาะเรา พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เอฟ ซี ก็มารอลุ้นเนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หวยใหญ่ด้วย หวยรัฐบาล หวยฮานอยเนาะ ก็ถ้าใครซื้อหวยรัฐบาลก็ขอให้โชคดีนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครไหวจะต่อด้วยฮานอยก็ดูกำลังตัวเองด้วยนะคะ เนาะ เอ่อ เป้ว่า หกกับเจ็ดยังเด่นอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ หกกับเจ็ดยังเด่นอยู่นะคะ เด่นที่หกเหมือนเดิมนะคะ รองคือเจ็ดนะคะ เนาะ เพราะว่าเป้หลายวัน สองสามวันติดเนี้ย สองสามวันติดเนี้ย หกกับเจ็ดมาทุกนอยเลยมะ เนาะ น่าจะมา หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดสาม เอ่อ เนาะ มาประมาณนี้ ช่วงนี้เป้ก็จะให้หวย หวยสามตัวเป็นแบบเลขเบิ้ลเลขหามอะไรนะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนมัน เหมือนมันจะออกเบิ้ลหามบ่อยเนาะ อ่า มาดูตัวเจาะของเรานะคะ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ หกสอง หกแปด หกสี่ ห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่ สี่ หกสี่ หกหกแปด หกเจ็ดสอง เวน เอฟ ซี ค่ะ อ่า ถ้าใครจะติดไว้นะคะ ใครจะติดไว้ ให้ติด หกหกสาม แค่ วี ไอ พี นะคะ แค่ วี ไอ พี แต่เป้จะไม่ลงให้เนาะ แค่ แค่ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ หกหกสาม ติดพิเศษไว้นะคะ ติดพิเศษไว้นะคะ ไม่ใช่ วี ไอ พี เป้พูดผิด หกหกสาม ติดพิเศษไว้นะคะ ติดพิเศษไว้นะคะ เอฟ ซี เนาะ อย่าลืมเนาะ แต่เป้จะไม่ลงให้ เป้จะไม่ลงให้เนาะ ถ้าใคร ถ้าใคร อ่า กดข้าม ถ้าออกมาก็จะเสียใจด้วยนะคะ เพราะเป้จะไม่ลงค่ะ เป้จะไม่ลง เป้จะให้แค่นี้เนาะ หก ห้า แปด สี่ สอง มีเขียนถอยหน้าถอยหลังด้วยเนาะ <laughs> ก็นะคะ อ่า วันนี้เราแพ้เขาเนาะ ก็เอาใหม่เนาะ พรุ่งนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาลุ้นกันเนาะว่าแนวทางของเราจะเข้า เริ่ม พรุ่งนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็เอาพอประมาณตนนะคะ พอหอมปากหอมคอนะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ เป้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปเนาะ แล้วก็แชร์ให้เป้ด้วยนะคะ จะได้มีการ ได้แบ่งปันหวยเนาะ ก็พรุ่งนี้เย็นรับเงินนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คะ อย่าลืม หกหกสาม ติดพิเศษไว้นะคะ หกหกสาม ติดพิเศษไว้นะคะ สวัสดีค่ะ